สวัสดีจ้า วันนี้มากินตำกล้วยตานีนะคะ แล้วก็มีแตงโมค่ะ แล้วก็มีขนมด้วยค่ะ มีแคบหมูด้วยค่ะ มาจ้า ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องกันหน่อยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ช่องน้อยๆนะคะ แม่น้องกันไปขายของกลับมา คิดอยากตำกล้วยตานี จัดเลยค่ะ อยากอะไรกินเลยนะคะ แคบหมูถุงละ20 บาท ถุงนี้นะ เต็มถุงนี้20 บาท เจ้านี้อร่อย ไก่ย่างก็มีค่ะ รอดอจะมาแล้วมันเลยคิดอยาก กันรู้จักไหมรอดอลูก รอดอแปลว่าอะไร กันรู้เปล่า ถามน้องกัน
รอดูดิ
มาจ้า ตำกล้วยตานีแซ่บๆนะคะแม่น้องกันซื้อมาหวีหนึ่งคิดอยาก
รอวันก่อน รอวันก่อน รอ
กับแคบหมูอร่อย ใบชะพลูก็ไม่ค่อยมีนะหน้านี้ แพง ไปหาหมดตลาด ไม่มี
วันไปยัง รีบกิน รีบกิน รีบกิน
หนังไก่ย่าง แม่กันใส่
อะไรนะ
ตะไคร้ ใส่มะเขือเหลือง ใส่มะนาว มะนาวหั่นใส่เป็นลูกเลยค่ะ
ตัวความ
หั่นแล้วทั้งเปลือกเลย ใส่ แล้วก็ใส่มะม่วง ใส่น้ำตาลปี๊บน้ำมะนาวเอ้ยน้ำกระเทียมดอง
ไม่ลองไม่ได้วะ
แม่น้องกันไม่ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ
อื้อหือข้างหน้านี่แหละ
กินน้ำมะขามเปียกแล้วท้องเสีย มะขามเปียกน้ำส้มแม่น้องกันแพ้ กินไม่ได้ แตงโมก็หวานหวาน
chapter นี้น่าจะ
ลูกใหญ่ๆ
chapter จบแล้ว
35 บาท
ยังจะมีอีกเหรอ ไม่แต่แบบ
มะเขือพวง สูตรไหนไม่รู้ล่ะ กินได้หมด
ใครไปนี้ได้บ้างวะ นี่คุณแดง
เรียบร้อยละ
เอาแกง เอาแบบพอแล้ว
หมดละ
ต้องการกินอะไรก็แล้วแต่
ไปเอาดาบไปใส่ข้างล่างไป
ส้มตำ ยำมะม่วง กินคนเดียวตลอด
เอาดาบลงไปใส่ข้างล่าง
ไม่มีเพื่อนกิน
ไม่เอาดาบลงไปใส่ข้างล่าง
ลูกผัวเขาก็ไม่กินนะคะแบบนี้ ไม่ชอบ กล้วยก็ไม่ สวยๆ ใหญ่ เอาให้น้องกัน กันเอาลูกเอานี่ เอากล้วยเอา มันสุกแล้วก็ไม่กิน ทำไงหวัดดีครับยัง พูดดีๆครับ
แล้ว
เล่นแต่เกม กันชอบกินผลไม้
ลอง
กินไปด้วยตามด้วย
จำได้ว่าตอนเคยมี
ละ ให้น้องกันเผ็ด กินแตงโมต่อ
แล้วมันอันนั้นมัน
หมูฝอยยังไม่หมดนะคะแต่มัน
ใครแม่งบังวะ
เจอต้องหาดอกไม้สามดอกประดับทอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่น้องกันจะต้มข้าวต้ม กินแบบเนี้ย หรือข้าวต้มอะไร เผ็ด
ไอ้ข้างหน้าไอ้ตรงนี้มันแท้ โอ้ย แล้วตรงนี้ไม่มีอะไรหรอ
แตงโมหวานหวาน
แค่นี้อะไรอ่ะ
หวานเจี๊ยบเลยค่ะ
เอาดอกไม้ เอาดอกไม้มา ดอกไม้ค่ะ
ผืนใหญ่
ที่แบบ ใส่ที่แบบ
การเอาแตงโมไหมลูก
เองหารูปปั้นกับจานหารูปปั้นกับ
เอาไหมแตงโมไหม
รูปปั้นมันอยู่ห้องนึงอ่ะเรากดไม่ได้ ใช่ต้องเอาของเรา
มันโคตรดัง วันนี้โต
ไม่ต้องหารูปปั้นใช่รูปปั้น
ไม่ต้องมัดเก็บ เอาไหมแค่หมูไหม กัน ไปแล้วค่ะ
ก็หยิบพระพุทธรูปก็ได้
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องกันหน่อยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ